สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปชม ระบบเครื่องเสียง ของจ๊อตซาวด์ครับ ก่อนไปชมครับ ยังไงก็ขอ ฝากกดติดตามช่องจ๊อตซาวด์แอนท์ไลท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรก เดี๋ยวผมจะพาไปชมตู้ลำโพงก่อนครับ
Okay.
ไปดูกันเลยครับ ครับ ตู้เป็นเทอร์โบ 18 ครับ เสียงกลาง 12 นิ้ว ดูด้านหลังครับ นี่ครับ เอาดอกเข้าด้านนี้ครับ เทอร์โบ 18 นิ้วครับ ข้างหลังก็จะเป็นสเปคอน ธรรมดาครับ เราไปดู power ต่อเลยครับ นี่ครับ ชุด power ครับ ของจ๊อตซาวด์ทั้งหมดครับ ทั้งหมด 10 แท่นครับ มิกเซอร์ตัวนี้ก็เป็น XR 12 ครับ มีพัดลมระบายอากาศนะครับ พัดลมตัวนึงอย่างนี้ครับ เพื่อดูดความร้อนออก แล้วก็พัดลมตัวนู้นก็ดูดออกไปอีกครับ เป็น XR 12 ครับ นี่เป็นคอร์สอนาล็อกครับ ของ Sound Base ครับ ตัวนี้เป็นจอร์จ 2,000 ครับ 2,000 ขับเสียงแหลมครับ 2 แท่น ตัวนี้เป็น 3,000 ครับ 3,000 4 แท่นครับ ขับเสียงกลาง 2 แท่นนี้ 4,000 ครับ 4,000 ขับเบสข้างละ 3 ครับ ตัวข้างล่างนี้ 6,000 วัตต์ครับ ขับ 18 นิ้ว ข้างละ 4 ครับ ประมาณนี้ครับ ครับยังไงก็ ขอฝากกดติดตามช่อง จ๊อต ซาวด์แอนท์ไลท์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา ทดสอบเสียงกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ